สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในช่อง YouTube ของโหน่ง วิชิตชัย Channel ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายมื้อนะครับบ่ได้อัพคลิปลงนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาชมนะครับรถแห่ศิลปินอีสานนะครับผมมื้อนี้วันที่สองธันวานะครับเราจอดเล่นนะครับมหกรรมรถแห่นะครับอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับมีรถแห่สองคันครับกับซาลาเปามิวสิกอีกคันหนึ่งครับตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้มาครับพี่น้องครับก็เป็นคิวของเรามาจอดก่อนนะครับไฟบีมเราขึ้นอยู่ตอนนี้ของรถแห่ของเรามีหกตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้มันติดอยู่สี่ขาดสองนะครับเดี๋ยวสิส่งคืนบริษัทนะครับแล้วก็ไฟพาไฟสโตกที่ติดไมค์อีกสามดวงนะครับผมพร้อมกับไฟเส้นนะครับผมแล้วก็ประดับหน้ารถครับพี่น้องครับพาพี่น้องเบิ่งพาพี่น้องชมเลยครับนี่ครับอันนี้ในส่วนของเวทีกลางครับพี่น้องในตรงนั้นอันนี้ทีมงานนักดนตรีศิลปินอีสานครับนี่จันมอดครับตีกลองท่อมพร้อมครับรถพร้อมนะครับนี่จานแฟรงค์นะครับผมแบงค์นะครับ
ครับ
เป็นยังไงเมื่อคืน
เป็นครับ จัดมอดครับคือ
บาสิ้นตายอ่ะ
ลูกไว้ครับใส่อยู่
จานแบงค์จานเที่ยวจานมอดครับ
ถ้ามาตันไฟ
อิหยังล่ะรถแห่บ่
ครับ
รถแห่อิหยัง
หัวกันไฟ
บ่รถแห่ของอิหยัง
ก็ดู
อ๋อ
แล้วก็
นี่ครับอ้าวเบิ่งไฟครับพี่น้องครับเนี่ยอลังการงานสร้างโอ้นี่สุดยอดเลยนะครับติดแสงสีข้างบนก็เป็นจอ แอล อี ดี ครับอันนี้เพิ่นให้จอดเล่นก็จริงอยู่ครับแต่ว่ามันให้ต้องได้เลื่อนรถนะครับก็เลยบ่ได้พับเวทีออกมานะครับผมถ้าเกิดแม่นจอดเล่นอีหลีเจ้าภาพเพิ่นจอดเล่นอีหลีก็สิยื่นเวทีออกมานะครับเพราะว่าเฮามันเป็นคันแรกๆเลยนะครับมันเลยบ่มีลิ้นชักคือจั่งคันอื่นนะครับมันเป็นในในการดึงนะครับเป็นไฮดรอลิกดึงเวทีออกมานะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ก่อนนะครับสิได้เฮ็ดใหม่นะครับไฟรถนะครับ ครับ อันนี้ข้างหลังนะครับ มีไฟส่องสว่างให้ทางเจ้าภาพนำนะครับผม แล้วก็ไฟ ผ้าสองดวงนะครับ ไฟท้าย มื้อนี้มือมิกมือซาวบ่มาก็ได้เฮ็ดเองครับพี่น้อง เฮ็ดเองทำเองนะครับ ร้องเองพร้อมนะฮะ ครับ เห็นได้ครับพี่น้องวิบวับบ่ นี่บรรยากาศในงานครับรอซาลาเปามิวสิกเขามาครับ ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับผม นี่ โอ้ไฟบีมเฮา ส่องฟ้า อย่างชัดเจนเลยนะครับ ของเขาเจ้าก็มีหกตัวของเรามีหกตัวครับแต่ว่าติดสี่ ขาดสองนะฮะ บีมเฮา ครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจผู้ใดต้องการอยากได้รถแห่ นะครับศิลปินอีสาน ติดต่อสอบถามได้เด้อพี่น้องในช่อง YouTube โหน่ง วิชิตชัย Channel นะครับ หลังจากมื้อนี้แล้วมื้ออื่นเราก็ ไปเล่นต่อกันอยู่ที่เมืองชัยภูมินะครับเราก็สิเดินทางกันไปเลยนะครับตอนเช้าที่ชัยภูมินะครับแล้วก็ตอนแลงก็มาเล่นอยู่ที่ บ้านฝางขอนแก่นนะครับ ระหว่างงานสองคาบกันเลยทีเดียวมื้ออื่น เพิ่นมีไลฟ์สดอยู่เดะเพิ่นติดตั้งกล้องไลฟ์สดอยู่เดะ
เราไม่ได้มาอยู่ฟังผิด จัดไว้น้องวันผู้อ่ะ
นะฮะ เบิ่งกล้องเพิ่นเบิ่งอุปกรณ์เพิ่นนะฮะ สุดยอด นี่เครื่องเสียงเวทีกลางนะครับมีจอ แอล อี ดี พร้อม ฝนตกบ่ได้เด้อนี่ครับพี่น้องถ้าฝนตกนี่คือจบเกมเลยนะครับรถออกบ่ได้แท้ บรรยากาศหน้างาน ในงาน อันนี้ ของ ระบบจอนะครับ ให้เล่นเลยไหม เปิดเสียงเลยไหม
สองทุ่มเออเปิดเสียงได้ไหมอะโหนงเปิดเสียงได้ไหมเพื่อไม่ให้มันเงียบ
ได้ครับ ได้ได้ได้ไม่ผมนึกว่า
ถ้าโหนงแบบว่าไม่
ผมนึกว่าจะเช็คอะไรได้ยินเสียงพูดก็เลยปิดเสียงไว้
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้เขาจะเปิดเดี๋ยวอันนี้เขากำลังอะไรกับเครื่องไฟ
อ๋อ
โหนงเปิดให้พี่หน่อยเดี๋ยวมันจะได้ไม่เงียบบอกให้ทีมงานเปิด
ได้ได้ครับเพราะเมื่อเมื่อกี้ผมเปิดเปิดทิ้งไว้แหละเห็นได้ยินเสียงไมค์ก็เลยปิดเสียงไว้ก่อน
โอ้เนี่ย เพราะคนก็น่าจะมาไม่มาเร็วกว่านี้หรอกพี่ว่า
ครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปเปิดเสียงก่อนนะครับผม มีเครื่องปั่นไฟข้างหลังผมนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ไปเปิดเพลงกันเด้อพี่น้องเด้อถ้าเปิดเพลงบ่ได้นะครับ เดี๋ยวลิขสิทธิ์มันเข้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ